สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมสมพาเที่ยวนะคะ วันนี้สมสมจะพาพี่น้องมาดูแปลงมันที่มันเกิดอาการใบหงิกใบด่าง ตอนขึ้นมาใหม่ๆมันสวยนะคะพี่น้อง มันสวยมาก แต่ตอนนี้3เดือนผ่านไป เดี๋ยวสมสมจะให้พี่น้องดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้มันอาจจะย้อนแสงนิดนึง เนี่ยค่ะพี่น้องเห็นไหมคะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ จบแล้วค่ะ ภาคตะวันออก การทำมันสำปะหลัง ต่อไปจะทำอะไรกันดีแล้วคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ได้เป็นแค่ต้นสองต้นนะคะ เป็นทั้งไร่ มี10ไร่ก็เป็นทั้ง10ไร่ มี100ไร่ก็เป็นทั้ง100ไร่ อาการที่มันเป็นใบหงิกใบงอใบด่างแบบนี้นะคะ มันส่งผลถึงหัวเลยนะคะพี่น้อง มันจะทำให้มันออกหัว มันออกนะคะ มันมีหัวนะคะ แต่ว่าหัวมันจะไม่โต หัวมันจะแคระแกรน นี่3เดือนนะคะ เห็นชัดเจนแล้วนะคะ เป็นทั้งไร่ เป็นทั้งหมดนะคะ ทั้งภาค เป็นแบบนี้ทั้งภาคนะคะ ราคาดีค่ะ มันสำปะหลังปีนี้ ปีที่ผ่านมาก็ราคาดี 3 บาทกว่าเลยนะคะ แต่ดูสิคะ มันจะเอาผลผลิตมาจากไหนคะ มันแก้ไม่หายจริงๆนะคะ เกษตรจังหวัดได้ลงมาตรวจ แต่ก็ไม่มีทางแก้ไข มันไม่ใช่เพิ่งเป็นนะคะ มันเป็นมาหลายปีแล้ว หาทางแก้ไขกันมาทุกปี ไถที่ตากแดด ทิ้ง2เดือน3เดือนเราก็ทำกันมานะคะ แต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะ เพราะโรคพวกนี้มากับอากาศ ไม่ได้มาจากต้นพันธุ์มันเลยนะคะ มาจากอากาศล้วนๆเลยค่ะ เพราะในแถวบ้านเราเนี้ยจะอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม แถวบ้านเราจะมีนิคมอุตสาหกรรมมากมายนะคะ ทั้งอำเภอใกล้เคียงและอำเภอของตัวเองก็มี นิคมอุตสาหกรรมมากมาย เป็นเช่นนี้ล่ะค่ะ ต่อไปเราจะทำอะไรกันดีล่ะคะสำหรับที่ดินแถบตะวันออก นอกจากปลูกยูคา ยูคาเท่านั้น ทนแดด ทนฝน ทนโรค เป็นเหมือนกันทุกสวนทุกสวนนะคะ ไม่น่าจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนเลยนะคะสำหรับมันทุกๆแปลง จะไหวไหมคะพี่น้องคะ ต่อไปเราจะทำอะไรกินกันล่ะคะ อุตสาหกรรมทำความเจริญเข้ามายังจังหวัด ทำความเจริญเข้ามาสู่หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ แต่ก็สร้างความเสียหายกับพืชไร่อย่างมากมายมหาศาล จบแล้วค่ะ มันสำปะหลังภาคตะวันออก ปีหน้าคงไม่มีใครคิดจะเสี่ยงทำอีกแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้พาพี่น้องมาดูมันสำปะหลังอายุ 3 เดือน ผลปรากฏเห็นอย่างชัดเจนแล้วค่ะ ว่าเป็นเช่นไรนะคะ มองอนาคตออกเลยนะคะว่ามันจะต้องไม่ได้ผลแน่ๆนะคะ ค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ